ฉลองเปิดยิ่งใหญ่ Global House หนองหาน สิบเจ็ด กันยายนนี้ ห้ามพลาดกับมินิคอนเสิร์ตก้องห้วยไร่ ชมฟรีตลอดงาน พบกับสินค้านาทีทอง ยกขบวนสินค้าแบรนด์ดัง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป สินค้ามีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย ภายในงานพบกับกิจกรรมสนุกสุดหรรษา หมุนวงล้อหรรษา ลุ้นรับของสมนาคุณ มูลค่าสูงสุด ห้าร้อย บาท ร่วมกิจกรรมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตักไข่หรรษาลุ้นรับของสมนาคุณ มูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาท เมื่อช็อปครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป ช็อปทั้งร้าน ครบตามเงื่อนไข รับคูปองส่วนลดอีกมากมาย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง กิจกรรมใช้ร้อยชิงล้าน ซีซั่นเก้า ช็อปครบทุกๆ เก้าร้อย บาท ทั้งหน้าร้านและออนไลน์ รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ รถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ Ora Good Cat ห้าร้อย Ultra จำนวน เก้า คัน และรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาท ช็อปแล้วอย่าลืมเช็คสิทธิ์ด้วยนะครับ พลาดไม่ได้แล้ว วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ Global House สาขาหนองหาน พิกัดติดกับ Tops Superstore หนองหาน Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ